พี่น้องเอ้ยอ่อมอ่อมอ่อมกะปูน้ำปลาร้านะ กินกับหยัง ค่อยสิกินกับขนมจีนนะพี่น้องค่ะ ผู้ใดเคยกินเด้ ค่อยก็เฮ็ดไปทั่วนี่แหละ ดูรากผักชี มา เอาน้ำมาลง แกะกะปูน้ำปลาร้า จังได ปูทะเล เอามาแล้วห้ามทิ้งนะคะ กินครั้งแรก อ่อมกะปูขนมจีน นี่น้ำ ตำพริกสดกับหอมแดง ตะไคร้ น้ำปลาร้ายั่วลงไป ชูรส โอ้ย แซ่บแล้วพี่น้องขา <laughs> เป็นจังใด มันลองกินกับข่อยบ่พี่น้อง เฮ็ดกินไปทั่วแท้ละยายจ๋านะ <laughs> ผักสดหลังบ้านนะคะ ชีลาว ผักชี ขาวทอง ขนมจีนจ้า มามาป้าป้ากิน